คำเตือนแอปพลิเคชันที่ผมจะนำมาแนะนำในคลิปวิดีโอตัวนี้โทรศัพท์มือถือที่จะใช้งานแอปตัวนี้ต้องมี IR Blaster ก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้
Preview.
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง User57 กันด้วยนะครับผม คือวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการติดไฟโต๊ะนะครับผมเป็นไฟ LED ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วมันก็จะแถมเจ้าตัวรีโมทมาประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวรีโมทเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ผมก็ไม่ได้พกพามันอยู่ตลอดเวลานะผมก็เลยลองนะครับผมใช้โทรศัพท์มือถือนะควบคุมไฟตัวนี้นะซึ่งมันไม่สามารถควบคุมผ่านตัวของ Wi-Fi ได้ผมก็เลยลองหาวิธีควบคุมผ่านตัวของ IR Blaster เนื่องจากว่ามือถือของผมมีตัวของ IR Blaster จนผมก็ได้ไปเจอแอปพลิเคชันตัวนี้ RGB LED Remote ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถหาโหลดได้จาก Google Play Store ซึ่งเมื่อเราติดตั้งและเปิดแอปเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบรีโมทประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งจะมีรูปแบบรีโมทให้เราเลือกใช้ประมาณ2อย่างนะก็มีรีโมทที่1แล้วก็รีโมทที่2นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ไฟของเพื่อนๆด้วยนะว่าใช้รีโมทแบบไหนนะของผมเนี่ยจะใช้ไฟในส่วนของรีโมทแบบที่2นะครับผมซึ่งจะสามารถใช้ปิดเปิดไฟได้นะฮะแล้วก็สามารถใช้เลือกเปลี่ยนสีได้ตามนี้เลยนะครับผม ผมมองว่ามันค่อนข้างจะสะดวกนะในการใช้มือถือควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่นะครับผมตรงที่โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยจะต้องมีตัวของ IR Blaster ก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้ ซึ่งมันไม่สามารถตอบโจทย์กับมือถือหลายรุ่นแล้วก็หลายแบรนด์ที่ไม่มีตัวของ IR Blaster ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอแจ้งให้ทราบกันไว้ก่อนนะฮะปุ่มการวาง Layout เนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับผมจะแตกต่างกันตรงที่สัญลักษณ์บนรีโมทกับตัวแอปนะฮะมันจะแตกต่างกัน เรื่องของระยะการควบคุมเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะแคบกว่าตัวรีโมทที่มีแถมมานะฮะมันต้องแบบหันหัวของมือถือเนี่ยไปตรงตัวรับสัญญาณการควบคุมไฟ LED เนี่ยให้ตรงนะฮะถ้าไม่ตรงเนี่ยมันจะไม่สามารถสั่งงานได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องควรรู้ไว้ด้วยนะฮะ ฟีเจอร์ต่างๆในตัวแอปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครบนะไม่ว่าจะเป็นการสั่งเปิดปิดไฟการเบาไฟการเร่งไฟนะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนสีต่างๆเนี่ยการเปลี่ยน pattern การไล่ระดับเฉดสีเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมารีวิวแอปรีโมทไฟ LED นะฮะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเรานะฮะยังไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับทุกคน